Amazing Grace Wonderful Praise.
เกสตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่เขาสามวาฬ
ไม่ใช่หินสามวาฬลูก
อยู่ที่ภูสิงห์บึงกาฬ
อยู่ภูสิงห์
น้ำมูกไหลอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ภูสิงห์นะคะนี่นะคะ
มีคนนอนไปตรงนู้นด้วยเยเซียกับปีเตอร์ ตรงนี้นะคะเป็นทางเข้าบ้านแม่ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นวานแม่นะคะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นเป็นวานลูกนะคะ ทำไมไม่มีตาเลยล่ะ นี่นะคะที่เราเพขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ยังไม่จบคลิปค่ะ
ดูสิเอาเรื่องออกมาเป็นแบบเนี้ย
ตั้งแต่แค่ดูเธอทำดิ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างมาเที่ยวอ้าวหนีแล้วอ่ะ
จะไปกรุงเทพด้วยกันนะ
ไม่ไปกรุงเทพ
โอเคไหม <laughs> โอเค
ไม่ไป
เอ๊ะสวัสดี
Hey สวัสดีค่ะ Is it
ถ่ายคลิป
photo? Is it video? Oh สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออลีนาค่ะ <laughs>
ไงกันบ้างคะ สำหรับที่เรา มาเที่ยวภูสิงห์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเพชรกับพี่เกดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บๆนั่นจะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเพชรกับพี่เกดด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะส่วนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ